สวัสดีครับ พลังอีเปอะวันนี้พามาเปรียบเทียบรถไถนะครับ คูโบต้า L5018 กับฟอร์ด 6600 นะครับ ว่าราคากับการใช้งานมันเป็นแบบไหนครับ สำหรับคูโบต้านะครับ ที่ผมออกมาก็ L5018 sp นะครับ ก็ผมดาวน์อยู่ที่ 15% นะครับ มันเป็นยอดเงิน 148,000 บาทนะครับ แต่ตัวนี้มีโปรช่วยนะครับ เป็นโปรรถไถเดินตามนะครับ โปรลดดอกเบี้ยนะครับ โปรรถไถเดินตามก็จะช่วยเงินดาวน์ 30,000 นะครับ แล้วก็ลดดอกเบี้ย 19,509 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ โปรแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โปรจะปรับเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ แต่ละปีจะมีโปรไม่เหมือนกัน ส่วนราคารถนะครับ ราคารถเปล่าก็อยู่ที่ 628,000 นะครับ ผานไถใบ 24 นะครับ หกใบ ราคาที่ 46,300 ครับ ใบมีดด้านหน้านี่ก็ 59,500 ส่วนโรตารี่ก็อยู่ที่ 64,500 ครับ รวมราคาทั้งหมดครบเซ็ตเนี่ยครับ อยู่ที่ 798,300 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนดอกเบี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ตลอดอายุสัญญาก็จะรวบรวมกันมาอยู่ที่ 292,635 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเบี้ยทั้งหมดเลยนะครับ รวมราคารถพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ พร้อมดอกเบี้ยด้วยนะครับ อยู่ที่ 1,090,935 บาทนะครับ การจ่ายงวดก็จะมีงวดรายปีนะครับ งวดรายปีก็จะตกอยู่ที่งวดละ 135,155 บาทนะครับ แล้วก็มีรายเดือน รายเดือนก็จ่ายไป 11 เดือนนะครับ เดือนละ 2,000 นะครับ ตัวนี้เป็นโปร 6 ปีนะครับ 6 ปีเสร็จ ส่วนราคารถก็จะมีปรับขึ้นบ้างครับ อย่างปีที่แล้วนี่ก็ ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ ก็ราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 ครับ ราคารวมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าปีหน้าก็ไม่รู้โปรจะเป็นแบบไหนครับ มาพูดถึงฟอร์ดกันบ้างครับ ส่วนฟอร์ดเนี่ยครับ เป็นฟอร์ด 6600 นะครับ เก่านอกใหม่ไทยครับ บิวสภาพมาเรียบร้อย มีผานด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานไถหลังนะครับ รวมราคาทั้งหมดแล้วก็อยู่ที่ 430,000 นะครับ รถพร้อมใช้งานครับ 430,000 ราคาก็จะบวกลบตามสภาพนะครับ ส่วน ฟอร์ด 5000 ฟอร์ด 5000 ปีนี้อยู่ที่ 380,000 นะครับ ฟอร์ด 5000 สภาพบิวนะครับ การใช้งานของแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับงานดันก็นี่ก็ต้องยกให้ฟอร์ดเขาครับ เพราะว่าคันเขาใหญ่ครับ แรงเขาเยอะ คูโบต้าก็พอไปได้นะครับสำหรับ L50 แต่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาชั่วโมงกับราคาเหมาเป็นวันนี่ก็จะแตกต่างกันพอสมควรครับ ส่วนเรื่องไถเนี่ยครับ ถ้าเป็นนาบิ้งใหญ่ๆ ก็จะแพ้ฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดจะคล่องตัวกว่านะครับสำหรับนาบิ้งใหญ่นะครับ สำหรับนาบิ้งน้อยๆ ก็คูโบต้าครับ เหมาะสมกว่าครับ คล่องตัวกว่า ข้อดีของคูโบต้าก็คือมันลงน้ำได้นะครับ ลงน้ำคล่องตัว ดินแห้งก็พอไปได้ครับ ดินแห้งนี่ถ้าเปรียบเทียบกับฟอร์ดนี่ก็แพ้ฟอร์ดครับ ฟอร์ดคล่องตัวกว่า แต่ถ้าพูดถึงฟอร์ดลงน้ำได้ไหม ลงน้ำได้นะครับ ฟอร์ดลงน้ำได้เหมือนกัน แต่ว่าการเลี้ยวมันจะลำบากหน่อยครับ ถ้าเป็นเพลาเดียวนี่ เลี้ยวมันจะเถไปเรื่อยครับ แต่ถ้าค่อยๆ ขับ ค่อยๆ ไปใจเย็นๆ ก็พอจะไปได้นะครับ ส่วนการจมนะครับ ถ้าการจม ถ้าฟอร์ดจม คูโบต้าก็จมเหมือนกันครับ แต่ฟอร์ดส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยลงน้ำก็เพราะว่าเวลามันจมขึ้นมาเนี่ย รถมันใหญ่มันหนักครับ เอาขึ้นยากครับ แล้วก็ล้างยากครับ <laughs> รถคันใหญ่ลงน้ำแล้วเฉะเปียกเนี่ย โอ้ ขี้เกียจล้างครับ ถ้าพูดถึงว่าคูโบต้ากับฟอร์ดเนี่ย คันไหนดีกว่ากัน สำหรับผมแล้วมันดีทั้งคู่นะครับ อยู่ที่หน้างานของเราว่าจะเป็นแบบไหน เลือกรถไถให้เหมาะสมกับหน้างานที่เราทำนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือใจต้องรักครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีมงานพลังอีเปอะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ